สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Thanchanok ฟาร์ม วันนี้นะคะ ฟาร์ม Thanchanok นะคะ จะพาไปดูการเลี้ยงปูแบบเรียนแบบธรรมชาตินะคะ เรียนแบบธรรมชาติ เรียนแบบยังไง แล้วการเลี้ยง การทำบ่อ การจัดบ่อ จัดแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะอาจจะมีภาพประกอบน้อยไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆ ตั้งแต่เราเริ่มเลี้ยงมาเนี่ย เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำคลิปหรืออะไรนะคะ ก็จะมีรูปมีวิดีโออัปเดตลงเพจ Facebook บ้าง เพจ Facebook มีชื่อว่า Thanchanok ฟาร์มนะคะ เป็นภาษาไทย ก็อาจจะติดตามในเพจ Facebook ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะว่าการเลี้ยงปูแบบเรียนแบบธรรมชาติเนี่ย เลี้ยงแบบไหนยังไง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ไปเลยค่ะ นี่คือบ่อดินนะคะ บ่อดินที่เราทำเนี่ย เราก็จะมีพื้นที่ดินแล้วก็มีพื้นที่น้ำนะคะ การล้อมบ่อ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใช้กระเบื้องเนี่ยค่ะ วางนอนเรียงต่อๆกันนะคะ ความยาว แปด เมตรนะคะ ความกว้างประมาณ สี่ เมตรนะคะ ก่อนที่เราจะเรียงกระเบื้องนะคะ เราก็จะขุดขุดเป็นร่องนะคะ ยาวไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอากระเบื้องนะคะ วาง เนี่ยค่ะ วางซ้อนๆกันยาวเป็นแถวๆไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้ตอกกั้นไว้ค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ เป็นช่วงๆ ช่วงรอยต่อของกระเบื้องนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ทำทั้งสี่ด้านเลยนะคะ รอยต่อตรงมุมของกระเบื้องนะคะ มันก็จะมีช่องว่างอยู่เพราะว่ากระเบื้องเขาไม่ได้เรียบเนาะ เขาจะเป็นลอนๆ เราก็จะเอาเศษกระเบื้องเนี่ยค่ะ มาตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ตั้งไว้แบบนี้ เสร็จแล้วก็ใช้ปูนเนี่ยค่ะ ปูนเทใส่ลงไป อันนี้ อันนี้ก็คือวิธีการทำมุมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ด้านบนเราต้องใช้ฟิวเจอร์บอร์ดปิดด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ปิดเนี่ยปูเขาจะปีนออกได้ ในส่วนของบ่อน้ำ บ่อน้ำนะคะ เราจะทำไว้สองบ่อนะคะ พื้นที่รอบๆเนี่ยนะคะ จะเป็นดินนะคะ เป็นดินทั้งหมดเลย นี่นะคะ บ่อนี้ ทุกคนสังเกตไหมคะว่า บ่อของเรานะคะ มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยม มันมีสาเหตุนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ เห็นตรงนั้นไหมคะ นั่นนะคะ ดำๆ อันนี้คือตอไม้นะคะ ก็ก่อนที่เราจะทำบ่อเนี่ย คือมันจะมีต้นไม้อยู่ แล้วมันเกะกะค่ะ ก็เลยตัดออก พอตัดออกแล้วเนี่ย เราไม่สามารถขุด ขุดรากของเขาออกได้นะคะ ก็เลยต้องทำล้อมแบบนี้ เห็นไหมคะ อีกนิดเดียวก็จะเป็นรูปหัวใจแล้วนะคะ ถ้ามุมตรงโน้นนะคะ มุมตรงโน้น โค้งมาสักนิดนึงก็นี่เลยค่ะ เป็นรูปหัวใจเลย เดี๋ยวไปดูการจัดบ่อการวางกระเบื้องกันค่ะ การวางกระเบื้องหรือที่หลบของปูนะคะ ชั้นล่างเนี่ยก็จะวางแบบนี้นะคะ ให้ทางที่เป็นโค้งๆเนี่ยค่ะ อ่า เอาไว้แบบนี้ สังเกตไหมคะว่าถ้าเรากลับ กลับอีกฝั่งหนึ่ง มันจะพื้นที่ พื้นที่โค้งตรงนี้มันก็จะน้อยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราวางแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีช่วงนี้ที่เป็นที่หลบเขาได้ ข้างบนนี้ก็ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยค่ะ คือเราต้องวางคว่ำนะคะ เนี่ยค่ะ เราต้องวางคว่ำแบบนี้ เพราะว่าช่วงตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นที่หลบให้เขานะคะ ที่หลบนะคะ ยิ่ง ยิ่งมากยิ่งดีนะคะ จะเพิ่มอัตราการรอดของปูด้วยนะคะ ก็เราก็จะเรียงแบบนี้นะคะ บางครั้งเราก็จะวางขวางบ้างนะคะ สลับกันไป แล้วแต่พื้นที่นะคะ นะคะ เราจะวางแบบนี้รอบบ่อเลย ให้เขามีที่หลบเยอะๆนะคะ การทำบ่อน้ำนะคะ เราก็จะเทปูน เนี่ยค่ะ เทปูนนะคะ เทปูนทั้งหมดเลย เป็นก้นบ่อนะคะ เทปูนเสร็จแล้วเราก็ เนี่ยค่ะ เทไล่ขึ้นมา แล้วก็ทำเป็นขอบ ทำเป็นขอบความสูง อ่า เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็สูงจากขอบก็ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซน แต่เราจะใส่น้ำแค่ประมาณ ห้า เซนนะคะ ก็ ง่ายๆคือน้ำแค่ท่วมหลังปูอะค่ะ ปูเขาจะไม่ต้องการน้ำลึกนะคะ หลังจากทำบ่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ จะ ต่อท่อเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ท่อต่อท่อนะคะ ต่อท่อมาแล้วก็ ใส่สปริงเกอร์นะคะ การติดสปริงเกอร์ในบ่อนะคะ จะช่วยหลายอย่างเลยค่ะ ก็อย่างแรกก็คือ อ่า ช่วยเติมน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำในบ่อ อ่า จะช่วยเติม เติมน้ำ แล้วก็ ช่วยสร้างบรรยากาศ ตอนสปริงเกอร์เขาทำงานเนี่ย เขาจะเหมือนกับฝนตกนะคะ ปูเขาก็จะชอบบรรยากาศคล้ายๆกับฝนตก เขาก็จะออกมาผสมพันธุ์ ออกมาหากินกันนะคะ น้ำที่ล้นเนี่ยค่ะ น้ำที่ล้นมันก็จะออก นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่ท่อนะคะ ตอนเราทำบ่อเราต้องทำ วางท่อระบายน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่ท่อน้ำล้นแบบนี้ อันนี้คือท่อระบายน้ำนะคะ นี่คือท่อน้ำล้นนะคะ เราจะใส่ลงไป น้ำที่มันเกินจากท่อเนี่ยค่ะ มันก็จะไหลออก ก็คือเราจะทำแบบนี้ทุกบ่อ บ่อนู้นก็มีนะคะ มันก็จะเป็นการ ระบายน้ำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูท่อตรงนู้นนะคะ นี่ค่ะ ท่อเราก็จะเจาะนะคะ เราจะให้น้ำขนาดไหนเราก็เจาะ เจาะให้เขาระบาย ท่อระบายบ่อนี้จะใหญ่ ใหญ่กว่าบ่อที่แล้วนะคะ เราใช้เขาสูงแค่ไหนเราก็เจาะ อันนี้เจาะประมาณสามรูนะคะ ก็ตอนถ่ายน้ำเราก็จะทำอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยค่ะ อีกด้านหนึ่งจะทำแบบนี้ ให้เขาเนี่ยค่ะ ลงไปแบบนี้ อ่า ตัวนี้เราจะเป็นการกั้นไว้นะคะ ไม่ให้ปูของเราออก มันก็จะไหลลงไป ไหลแบบนี้ นี่คือการระบายน้ำนะคะ ก็พอเราทำอะไรเสร็จเรียบร้อย ล้างบ่อเสร็จเรียบร้อยเราก็มาใช้อีกด้านหนึ่ง ปิดไว้ นี่ไง อ่ะ มันก็จะกลายเป็นท่อน้ำล้นค่ะ อันนี้คือไอเดียนะคะ ไอเดียการใส่ท่อน้ำล้นนะคะ ไม่ยากนะคะ ทำเองค่ะ ทำได้ค่ะ ไม่ยาก อ่า แล้วก็ในน้ำเนี่ยเราก็จะมีกระเบื้องนะคะ กระเบื้องมีท่อ พี วี ซี ตัดเป็นท่อนๆ อันนี้ใช้เศษท่อของพ่อนะคะ เศษท่อแล้วก็มาตัดไว้เขาหลบนะคะ การจัดบ่อนะคะ นอกจากเราจะมีกระเบื้องแล้วก็ท่อ พี วี ซี แล้วเนี่ย เราก็จะใส่เนี่ยค่ะ พืชน้ำนะคะ พืชน้ำที่เราใส่จะเป็นผักตบชวา เพราะว่าปูเขาก็จะกินด้วยนะคะเนี่ย เขาจะกินนะคะ ไอ้รากขาวๆรากอ่อนๆเนี่ยค่ะ ปูเขาก็จะกินนะคะ นะคะ นี่ไงคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เขาหลบอยู่ในนี้ เห็นไหมคะ เขาก็จะอยู่เขาแบบนี้อะค่ะ ช่วงนี้นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยลงน้ำแล้วนะคะ อ่า สังเกตได้คือตอนเย็นนะคะ ที่เรามาให้อาหาร ก็จะมีปูน้อยมากเลยค่ะ ที่เขาจะออกมาเดินหรือออกมาหาอาหารกิน ส่วนมากนะคะ เขาจะลงรูแล้วนะคะ เขาจะขุดรูอยู่ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว อากาศเย็นก็จะเป็นช่วงจำศีลของเขาแล้วนะคะ บ่อของเราเป็นบ่อดินนะคะ เป็นบ่อดินกึ่งธรรมชาติ คือบ่อที่จำลองขึ้นมาให้ใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุดนะคะ อ่า ที่ว่าเรียนแบบธรรมชาติ เพราะปูเนี่ยเขาจะต้องมีน้ำนะคะ แล้วก็มีพื้นที่ดินนะคะ ก็จำลองบ่อให้เขาเอาไว้ให้เขาลงเล่นน้ำ ลงกินอาหาร ผสมพันธุ์ ผสมพันธุ์เขาก็ต้องผสมในน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ การที่เราจัดบ่อหรือทำบ่อให้เรียนแบบธรรมชาติให้มากที่สุดนะคะ ก็จะช่วยให้ปู อ่า เขาก็จะแฮปปี้อะค่ะ <laughs> เหมือนเขาแบบอยู่ในธรรมชาติ อยู่ในห้วยหนองคลองบึงเลย อ่า การใช้ชีวิตของเขา การรอดของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้นนะคะ ปูที่เราเลี้ยงนะคะ ก็จะมีสายพันธุ์พระเทพนะคะ สายพันธุ์กำแพง สายพันธุ์ก้ามขาว แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นปูธรรมชาตินะคะ ที่เราหาได้จากธรรมชาติเนี่ยค่ะ เอามาปล่อยไว้ ก็จะมีสี่สายพันธุ์เลยนะคะ ที่รวมกันอยู่ในนี้ เขาก็จะผสมพันธุ์นะคะ แล้วก็คลอดลูกออกมาเป็นตัวเล็กๆนะคะ ก็เริ่มมีเพิ่มมากขึ้นแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปสุ่มเปิดกระเบื้องสักหนึ่งอันนะคะ ไปดูกันค่ะว่าเขาอยู่กันแบบไหนนะคะ เราจะเปิดนะคะ อุ๊ย รูเต็มเลย เนี่ยเขาจะอยู่ในรูนะคะ ก็เนี่ยค่ะ รูของเขานะคะ กลางวันเขาจะไม่ออกมานะคะ เขาจะออกมาช่วงกลางคืน ปิดไว้แบบเดิม เนี่ยค่ะ ใต้กระเบื้องจะเป็นแทบทุกทุกอันเลยนะคะ เขาก็จะขุดรูอยู่แบบนี้ เยอะเหมือนกันนะคะ ปูก็น่าจะหลายร้อยตัวจบคลิปนี้แล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย